สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา อุเทน บุญยงค์ อดีตพระเอกนักแสดงชาวไทยได้เสียชีวิตแล้ว เราไปฟังประวัติคุณอุเทน บุญยงค์กันนะคะ อุเทน บุญยงค์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนช่างชายในจังหวัดชลบุรี ทำงานครั้งแรกเป็นพนักงานขายรถยนต์อยู่ที่บริษัทขายรถยนต์แห่งหนึ่ง เมื่อสะสมเงินได้จำนวนหนึ่งก็ลาออกมาร่วมทุนกับเพื่อนๆเปิดบาร์ ซึ่งมีชื่อเสียงมากในจังหวัดชลบุรีตอนนั้น ต่อมาได้เลิกกิจการไป อุเทน บุญยงค์ได้รู้จักนักธุรกิจในวงการบันเทิงท่านหนึ่ง เห็นว่ามีแววดี จึงนำมาเป็นนายแบบเดินแบบแฟชั่นก่อน ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ ต่อมาได้มีเพื่อนซึ่งเป็นนักข่าวบันเทิง แนะนำให้รู้จักกับเปียกโปสเตอร์ ผู้สร้างและผู้กำกับที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น เมื่อผ่านการ test หน้ากล้องแล้วปรากฏว่าเปียกโปสเตอร์พอใจมาก จึงให้เล่นเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ตนเองกำกับเองคือ เขาสมิง ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเปียกโปสเตอร์กำลังมองหาพระเอกใหม่อยู่พอดี ซึ่งในเรื่องนี้อุเทน บุญยงค์เล่นกับนางเอกที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในขณะนั้นคือ ภาวนาชนะจิต แต่ทว่าเมื่อเข้าฉายแล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากเข้าฉายตรงกับวันมหาวิปโยค คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หลังจากนั้นในต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อุเทน บุญยงค์ได้ถูกวางตัวให้เล่นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ที่ร่วมกันสร้างระหว่างไทยกับอิตาลี โดยประกบกับมอนโกเมอรี่วูด นักแสดงที่มีชื่อเสียงชาวอิตาเลียน อุเทนได้เดินทางไปถ่ายทำที่อิตาลี มีฉากที่อุเทนแสดงบทมวยไทยที่จะต้องต่อสู้กับคาราเต้และกังฟู โดยให้ทางไทยต้องเพลี่ยงพล้ำให้แก่ศิลปะการต่อสู้ของชาติอื่น ซึ่งอุเทนก็เริ่มอึดอัด เพราะไม่เป็นไปตามที่ตกลง อีกทั้งฝ่ายอิตาลียังมีการบิดเบี้ยวใช้เล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงอย่างอื่นอีกสารพัด จนอุเทนไม่สามารถอดกลั้นไว้ได้ จนมีเหตุวิวาทกัน ในที่สุดอุเทนก็เดินทางกลับประเทศไทย และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถ่ายทำไม่จบ เช้ามืดวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง อุเทนได้เดินทางไปเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องล่านรก และถ่ายทำที่จังหวัดกำแพงเพชรร่วมกับมยุราธนบุตร ขณะเดินทางกลับกรุงเทพเมื่อมาถึงแยกนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีรถบรรทุกวิ่งมาจากทางแยกตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด คนขับรถของคุณอุเทนได้หักหลบทำให้รถเสียพลิกคว่ำ ทำให้มยุราได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และพ้นขีดอันตรายในเวลาต่อมา อุเทน บุญยงค์มีผลงานการแสดงมาเรื่อยๆ ทั้งบทพระเอก พระรอง ตัวประกอบ โดยมีผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดคือ เก่งจริงนะ ตัวแค่เนี้ย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนหน้านี้ อุเทน บุญยงค์ป่วยหนัก นอนติดเตียง ด้วยโรคเส้นสมองตีบ ตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเสียชีวิตลงในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี